แฮ่แดนสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ดูเจ้าไดโนเสาร์นะครับ นี่ สายพันธุ์อะไร อะแพโตซอรัสนะครับ ไดโนเสาร์กินพืชนั่นเอง ตัวต่อไป horse ม้านะครับ เป็นม้า horse เลี้ยงลูกด้วยนมอาหารกินหญ้าและหญ้าแห้ง ร่างใหญ่แข็งแรงเพรียวว่องไว ต่อไปก็ cow วัว cow ต่อไปนี้สวยมาก ทอยโนซอรัส มีเพลงด้วย ทอยโนซอรัสเร็กซ์นะครับแต่อันนี้เป็นหุ่นยนต์มีปีก ตัวต่อไปนี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์เหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือสายพันธุ์อะไร นี่แก๊งไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย และตัวนี้ก็คือ CRAB คือเจ้าปูชนหอยนั่นเอง โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน